สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับณัฐก็มารีวิวนะครับสำหรับ <coughs> ล้อกันจมล้อเหล็กนะครับ หรือล้อพายนะครับ หลายๆคนก็เรียกประมาณนี้เนาะก็จะมีใส่ตั้งแต่รถนะครับคูโบต้า30 แรงนะครับ ไปจนถึง 50 แรงนะครับ ราคานะครับของรุ่น L รุ่น 30 นะครับ 30 ถึง 40 แรงเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาคู่ละ 9,000 บาทนะครับ คู่ละ 9,000 บาท ส่วนตัว40 แรงไปถึง 50 แรงเนี่ยก็จะอยู่คู่ละ 10,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับลูกค้าต้องมารับเองนะครับ ไม่ได้รวมส่ง อันนี้จะเป็นของ 50 แรงนะครับ ก็จะเป็นใบพายอย่างดีครับ เหล็กหนา นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ มีหลายคู่นะครับ มีหลายคู่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สั่งจองกันได้นะครับ วันนี้ก็ฝากสินค้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ